สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอ สาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องโลหิตจางในวัยคนทำงาน อายุช่วงอายุ 20-60 ปีอะไรพวกนี้ในช่วงวัยทำงาน ทุกวันนี้เราพบว่าคนวัยทำงานเนี่ยมีโลหิตจางจำนวนมาก นะครับโดยเฉพาะผู้หญิงพบมากกว่าผู้ชาย ถ้าโลหิตจาง ทำให้ มีอาการยังไงบ้างทำให้ประสิทธิภาพการทำงานด้อยลง นะครับ ทำให้สมองทำงานได้น้อยลง เพราะว่าเลือด ออกซิเจนไปเลี้ยงไม่ค่อยพอไม่ค่อยดี นะครับความจำน้อยลง เทียบกับศักยภาพที่ควรจะเป็น ความคิดอ่านสร้างสรรค์อะไรก็จะด้อยลง เทียบกับศักยภาพที่ควรจะเป็น ขี้หนาว อ่อนแรงง่ายเหนื่อยง่าย นะครับทำอะไรนิดนึงก็จะเหนื่อยกว่าปกติอ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรง และที่สำคัญก็คือภูมิต้านทานไม่ค่อยดี เจ็บป่วยง่าย ติดเชื้อง่ายไม่ว่าเป็นหวัด เป็นโควิดอะไรง่ายกว่าปกติ นะครับอวัยวะ ต่างๆก็ไม่ค่อยแข็งแรงติดเชื้อ ได้ตามอวัยวะต่างๆง่าย ป่วยก็หายยาก นะครับ นี่แหละ โทษของโลหิตจาง แล้วคนปกติความเข้มข้นของเลือด ประมาณเท่าไหร่ความเข้มข้นของเลือด เขาเรียกฮีมาโตคริตประมาณ 36-42% ในผู้หญิง นะครับ ถ้าผู้ชายก็ประมาณ 38-40-45% นี่ความเข้มของเลือด ถ้าระดับฮีโมโกลบินก็ประมาณ 12-14 กรัมเปอร์เซ็นต์ ในผู้หญิงถ้าผู้ชายก็ประมาณ 13-15 กรัมเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าน้อยกว่า ดังกล่าวค่าดังกล่าวปกติก็ถือว่าซีดเล็กน้อยแต่ถ้าน้อยกว่า 30% ความเข้มของเลือดหรือว่าฮีโมโตคริตถือว่าซีดปานกลางแล้ว ถ้าน้อยกว่า 20% ถือว่าซีดมากแล้ว นะครับ แล้วสาเหตุมีอะไรบ้างที่เป็นปัญหาหลัก ก็คือประจำเดือนมามากผิดปกติ โดยเฉพาะในผู้หญิง นะครับโดยเฉพาะที่ปวดประจำเดือนและเมนมามากอะไรพวกนี้ อาจจะมีเนื้องอกของผนังมดลูกอะไรพวกนี้ ทำให้เลือดออกมากตกเลือดมาก หรือว่าเยื่อบุ ผิดปกติอะไรพวกนี้ ในวัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุอะไรพวกนี้ก็ได้ ทำให้เลือดออกมาก มีเมนครั้งหนึ่งโอ้โหออกทีเป็น10 วันหรือว่ากระปิบกระปอยอะไรพวกนี้ทำให้เสียเลือดเยอะ ทำให้ซีดหรือว่าโลหิตจางได้ อีกพวกก็คือพวกที่ขาดธาตุเหล็ก ไอ้พวกกรณีแรกก็คือประจำเดือนมามากพวกนี้ก็ทำให้ขาดธาตุเหล็กด้วยนะครับช่วงโลหิตจางพวกนี้ อีกพวกคือพวกขาดธาตุเหล็กไม่เกี่ยวกับประจำเดือน นอกจากกินอาหารไม่ครบได้ธาตุเหล็กน้อยเกินไปนะครับ แล้วอาหารธาตุเหล็กมีอะไรบ้างมีตั้งแต่เนื้อสัตว์ เครื่องในสัตว์ พวกไข่พวกผักใบเขียวอะไรพวกนี้ บางคนอาจจะไม่ค่อยได้รับประทานอาหารพวกนี้ก็ทำให้ขาดธาตุเหล็กได้เหมือนกันนะครับทำให้ซีดกว่าปกติ อีกพวกก็คือพวกที่เป็นโรคทาลัสซีเมียอะไรพวกนี้หรือว่าเป็นทาลัสซีเมียแฝงนะครับทาลัสซีเมียก็ถือว่าซีดค่อนข้างมากอาจจะมีอาการเหนื่อยง่ายอาการรุนแรงได้ถ้าเป็นแฝงก็อาจจะไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่นะครับโดยทั่วไปในคนไทยเป็นโรคทาลัสซีเมียไม่ว่าแฝงหรือว่าอะไรหรือว่าเป็นทาลัสซีเมียอย่างแท้จริงอะไรพวกนี้ก็หลายสิบล้านคนนะครับเป็นปัญหามากในสังคมไทยแล้วก็แพร่แล้วก็เป็นพันธุกรรมด้วยส่งทอดไปสู่ลูกหลานได้นอกจากนั้นพวกที่มีโรคเรื้อรังอะไรพวกนี้เช่นโรคไตโรคเลือดโรคเบาหวานโรคตับโรคติดเชื้อเรื้อรังโรคมะเร็งอะไรพวกนี้ก็ทำให้ซีดได้โลหิตจางได้ทำให้มีอาการดังกล่าวได้นะครับแล้วการรักษาล่ะง่ายที่สุดดีที่สุดก็ควรจะกินธาตุเหล็กร่วมกับ folic acid หรือว่าโฟเลตอะไรพวกนี้ไปเลยนะครับธาตุเหล็กก็มีในที่มีขายตามท้องตลาดก็มี ferrous fumarate 200 มิลลิกรัมนะครับในเม็ดหนึ่งโฟลิกก็เม็ดหนึ่งประมาณ5มิลลิกรัมนะครับควรจะกินคู่ขนานกันไปถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าต้องการให้ธาตุเหล็กหรือว่าได้ธาตุเหล็กเร็วขึ้นก็รับประทาน5วันละ1เม็ด3เวลานะครับแต่ถ้าเป็นโดสป้องกันก็คือกินอาทิตย์ละเม็ดก็พอละธาตุเหล็กส่วน folic acid ก็มีขนาด5มิลลิกรัมถ้ากินป้องกันไม่ให้ซีดก็อาทิตย์ละเม็ดแต่ถ้ากินเพื่อรักษาอาการโลหิตจางก็วันละเม็ดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารับประทานธาตุเหล็กกับโฟลิกก็ช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นได้นะครับทำให้สดชื่นขึ้นได้กระปรี้กระเปร่ามากขึ้นได้สมองโลดแล่นมากขึ้นนะครับผิวหน้ามีน้ำมีนวลแดงขึ้นนะครับสาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ